สวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแพทย์แผนไทยประยุกต์วัชระดำจุติ อาจารย์สังกัดคณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับสำหรับผลิตภัณฑ์ซาโรแคลเซียมพลัสเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมการสกัดแคลเซียมคาร์บอเนตจากก้างปลาหมอคางดำครับ สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำนะครับที่เป็นปัญหาทางสังคมแล้วก็ปัญหาของระบบนิเวศมีการทำลายสัตว์น้ำเป็นจำนวนมากนะครับฉะนั้นเนี่ยทางทีมนักวิจัยจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับในการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำที่มีการแพร่ระบาดในหลายจังหวัดในประเทศไทยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามีเหตุการณ์อุทกภัยในทั่วทุกประเทศของไทยณปัจจุบันนะครับเลยทำให้การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำยิ่งมีมากขึ้นนักวิจัยจึงเล็งเห็นถึงการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนจากปลาหมอคางดำครับนอกเหนือจากการนำมาเป็นอาหารการแปรรูปเนื้อของปลาหมอคางดำการนำเวสส่วนของก้างและส่วนอื่นที่ไม่ได้ใช้นำมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ สำหรับจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับแคลเซียมนี้เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตที่สกัดมาจากก้างปลาหมอคางดำซึ่งเป็น waste ที่ได้จากกระบวนการผลิตแร่ปลานะครับซึ่งนำเนื้อปลาไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นซึ่งตัวก้างปลาถูกนำมาสกัดให้กลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตในรูปแบบของการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยการนำมาขึ้นสูตรเป็นเม็ดสำหรับการรับประทานในการเสริมแคลเซียมคาร์บอเนตในผู้ที่ต้องการแคลเซียมคาร์บอเนตและผู้ป่วยครับ แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นส่วนสำคัญที่เราทุกคนต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงวัยใดก็ตามของมนุษย์นะครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึงการเป็นผู้สูงอายุเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องการแคลเซียมคาร์บอเนตที่เพียงพอโดยปกติแล้วเราต้องการแคลเซียมคาร์บอเนตต่อวันเฉลี่ยที่ประมาณ600มิลลิกรัมนะครับเพราะฉะนั้นตัวแคลเซียมคาร์บอเนตที่ได้จากก้างปลาหมอคางดำตัวนี้จะเป็นส่วนเสริมในการที่ทำให้เราได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอครับสำหรับผู้ที่ต้องการรับประทานแคลเซียมไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยใดก็ตามครับสามารถรับประทานได้โดยจะต้องรับประทานควบคู่กับวิตามินอื่นนะครับซึ่งในตัวผลิตภัณฑ์ซาโรแคลเซียมพลัสมีการผสมวิตามินดีและก็แร่ธาตุอื่นๆเข้าไปร่วมกับแคลเซียมคาร์บอเนตเพื่อช่วยในการดูดซึมครับ รางวัลต่างๆที่ได้รับนะครับผลิตภัณฑ์ซาโรแคลเซียมพลัสได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ High Potential Entrepreneurship นะครับในการจัดทำ prototype เพื่อจำหน่ายต่อไปในอนาคตครับ